สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาตัดข้าวครับมื้อนี้ ข้าวกำลังงาม ตัดถิ้มบ่แม่นผีบ้าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ <laughs> ข้าวบ่งามเลยมาตัดถิ้มเฉย ลางคนเพิ่นก็สิสงสัยเนาะครับเนาะ ตัดเฮ็ดอิหยัง เสียดายข้าว ตัดให้มันเม็ดงามครับ เม็ดใหญ่ กอ แตกกอใหญ่เนาะครับเนาะ ถ้าบ่ตัดมันก็สิบ่งาม ใบมันจะหลาย เกี่ยวก็เกี่ยวยากเนาะครับเนาะ กับถ้าต้นสูงก็จะล้มนำ ถ้าเราตัดมันสิบ่ล้มเนาะครับเนาะ เม็ดมันก็จะดี จะตึงกว่ากันเนาะครับเนาะ เกี่ยวก็ง่ายนะครับ ถ้าเอา ถ้าคนเกี่ยวเนาะครับเนาะ ถ้าเอารถเกี่ยวจั่งใดก็ได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าถ้าบ่ตัดมันก็บ่งามครับ รวงบ่ดี เม็ดบ่ดีเนาะครับเนาะ ก็เลยตัด ผู้เพิ่นบ่จักว่าตัดเฮ็ดหยังข้าวเพิ่นสิว่าแหล้วเนาะ สิว่าผีบ้าบ่ ว่าข้าวบ่งามหยังมาตัดถิ้มเพิ่นสิว่า <laughs> เบิ่งพู้น ข้าวกำลังงาม บรรยากาศในทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ อื้อ ฝนก็สิมาแล้ว ข้าวกำลังงามครับ กำลังซัด ฝนตกมาซัดเลย สาดถิ้มเลยบาดนี้ บรรยากาศงามๆนะครับเนาะ ในทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา ชาวไร่ชาวนาก็อยู่กับไร่กับนา เฮ็ดนา ถึงสิขาดทุนก็เฮ็ดคือเก่านะครับ นาเจ้าของ บ่ได้กำไรดอกครับ เฮ็ดนานี่มีแต่ขาดทุนเนาะครับเนาะ บ่จักปุ๋ย จักค่าไถ ค่าเกี่ยว คิดแล้วค่าแรงค่าหยังบ่มีเลยนะครับเนาะ ลุบ แต่ก็เฮ็ดครับ เป็นนาเจ้าของ พอได้กินข้าวเจ้าของ แซ่บกว่าซื้อเพิ่นว่า ซื้อจักเพิ่นใส่หยัง ฉีดยาฉีดหยังก็บ่จัก ฉีดยาฆ่ามอดฆ่าหยังเพิ่นว่า กินก็บ่แซ่บ คือข้าวเจ้าของ ข้าวนาเจ้าของ กินก็แซ่บ บ่ได้ใช้ยาอิหยัง บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยา บรรยากาศนำทุ่งนาก็ส่ำนี้แหล้วครับ